อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สอง พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์สอง ลำดับที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า คลิป อี พี หนึ่งร้อยสิบเก้า กัน หนึ่ง มุสาวาทวรรคสอง โอมัส โอมัสวาท สิกขาบท บทภาชนี อุปสัมบันกล่าวเสียดสี อุปสัมบัน หนึ่ง กล่าวเสียดสีด้วยชาติกำเนิดต่ำ สิบหก อุปสัมบันต้องการจะด่า ต้องการจะสบประมาท ต้องการจะทำให้อุปสัมบันเก้อเขิน กล่าวกับอุปสัมบันชาติกำเนิด ต่ำด้วยคำบ่งถึงชาติกำเนิดต่ำ คือ กล่าวกับอุปสัมบันผู้เป็นคนจัณฑาลกับอุปสัมบัน ผู้เป็นคนจักสาน กับ อุปสัมบันผู้เป็นนายพราน กับอุปสัมบันผู้เป็นช่างรถ กับอุปสัมบันผู้เป็น คนเทขยะว่า ท่านเป็นคนจัณฑาล ท่านเป็นคนจักสาน ท่านเป็นนายพราน ท่านเป็นช่างรถ ท่านเป็นคนเทขยะ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆคำพูด อุปสัมบันต้องการจะด่า ต้องการจะสบประมาท ต้องการจะทำให้อุปสัมบันเก้อเขิน กล่าวกับอุปสัมบันชาติกำเนิดสูงด้วย คำบ่งถึงชาติกำเนิดต่ำ คือกล่าวกับอุปสัมบันผู้เป็นกษัตริย์ กับอุปสัมบันผู้เป็นพราหมณ์ว่า ท่านเป็นคนจัณฑาล ท่านเป็นคนจักสาน ท่านเป็นนายพราน ท่านเป็นช่างรถ ท่านเป็นคนเทขยะ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆคำพูด กล่าวเสียดสีด้วยชาติกำเนิดสูง อุปสัมบันต้องการจะด่า ต้องการจะสบประมาท ต้องการจะทำให้อุปสัมบันเก้อเขิน กล่าวกับอุปสัมบันชาติกำเนิดต่ำด้วยคำบ่งถึงชาติกำเนิดสูง คือกล่าวกับอุปสัมบันผู้เป็นจัณฑาล กับอุปสัมบันผู้เป็นคนจักสาน กล่าวกับอุปสัมบันผู้เป็นนายพราน กับอุปสัมบันผู้เป็นช่างรถ กับอุปสัมบันเป็นคนเทขยะว่า ท่านกษัตริย์ ท่านพราน ท่านต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆคำพูด อุปสัมบันต้องการจะด่า ต้องการจะสบประมาท ต้องการจะทำให้อุปสัมบันเก้อเขิน กล่าวกับอุปสัมบันชาติกำเนิดสูงด้วยคำบ่งถึงชาติกำเนิดสูง คือกล่าวกับอุปสัมบันผู้เป็นกษัตริย์ กับอุปสัมบันผู้เป็นพราหมณ์ว่า ท่านกษัตริย์ ท่านพราหมณ์ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆคำพูด สอง กล่าวเสียดสีด้วยชื่อที่เลว สิบเจ็ด อุปสัมบันต้องการจะด่า ต้องการจะสบประมาท ต้องการจะทำให้อุปสัมบันเก้อเขิน กล่าวกับอุปสัมบันที่มีชื่อเลวด้วยชื่อที่เลว คือ กล่าวกับอุปสัมบันที่ชื่อว่า อวกันทกะ กับอุปสัมบันที่ชื่อว่าชวกันนกะ กับอุปสัมบันที่ชื่อว่าอธิทกะ กับอุปสัมบันที่ชื่อว่าอาสวิทกะ กับอุปสัมบันที่ชื่อว่ากุลวัฒนกะว่า ท่านอวนัทกะ ท่านชวนัทกะ ท่านอธินทกะ ท่านสวิทกะ ท่านกุลวันทกะ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆคำพูด อุปสัมบันต้องการจะด่า ต้องการจะสบประมาท ต้องการจะทำให้อุปสัมบันเก้อเขิน กล่าวกับอุปสัมบันที่มีชื่อดีด้วยคำชื่อที่เลว คือ กล่าวกับอุปสัมบันชื่อพุทธลักขิต กับอุปสัมบันที่ชื่อว่าธรรมลักขิต กับอุปสัมบันชื่อว่าสังฆลักขิต ท่านอวกันนกะ ท่านชวกันนกะ ท่านอนทนิทกะ ท่านสวิทกะ ท่านกุล วัฏกะ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆคำพูด กล่าวเสียดสี ชื่อที่ดี อุปสัมบันต้องการจะด่า ต้องการจะสบประมาท ต้องการจะทำให้อุปสัมบันเก้อเขิน กล่าวกับอุปสัมบันที่มีชื่อที่เลว ด้วยชื่อที่ดี คือกล่าวกับอุปสัมบันที่ชื่อว่าอวนกันทกะ กับอุปสัมปัน อุปสัมบันที่ชื่อว่าชวกันนกะ กับอุปสัมบันที่ชื่อว่าธน กะ กับอุปสัมบันที่ชื่อว่าสวิธนกะ กับอุปสัมบันที่ชื่อว่ากุล วันทกะว่า ท่านเป็นพุทธลักขิต ท่านธรรมลักขิต ท่านสังฆลักขิต ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆคำพูด อุปสัมบันต้องการจะด่า ต้องการจะสบประมาท ต้องการจะทำให้อุปสัมบันเก้อเขิน กล่าวกับอุปสัมบันที่มีชื่อที่ดีด้วยชื่อที่ดี คือ กล่าวกับอุปสัมบันชื่อพุทธลักขิต กับอุปสัมบันที่ชื่อว่าธรรมลักขิต กับอุปสัมบันที่ชื่อว่าสังฆลักขิต ท่านพุทธลักขิต ท่านธรรมลักขิต ท่านสังฆลักขิต ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆคำพูด สาม กล่าวเสียดสีด้วยตระกูลต่ำ ตระกูลชั้นต่ำ สิบแปด อุปสัมปันต้องการจะด่า ต้องการจะสบประมาท ต้องการจะทำให้อุปสัมบันเก้อเขิน กล่าวกับอุปสัมบันที่มีตระกูลชั้นต่ำด้วยคำบ่งถึง วงเล็บตระกูลชั้นต่ำ คือกล่าวกับอุปสัมบันตระกูลโกสิยะ กับอุปสัมบันตระกูลภาร วาชะว่า ท่านเป็นคนตระกูลโกสิยะ ท่านเป็นคนตระกูลภาร ทวชะ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆคำพูด อุปสัมปันต้องการจะด่า ต้องการจะสบประมาท ต้องการจะทำให้อุปสัมปันเก้อเขิน กล่าวกับอุปสัมปันตระกูลชั้นสูงด้วย วงเล็บคำบ่งถึงตระกูลชั้นต่ำ คือ กล่าวกับอุปสัมปันตระกูลโคตมะ กับอุปสัมปันตระกูลโมคคัลลานะ กับอุปสัมปันตระกูลกัจจยะ กับอุปสัมปันตระกูล วาเสทะ ว่า ท่านเป็นคนตระกูลโกสิยะ ท่านเป็น คนตระกูลภารวชะ ภารวชะ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆคำพูด กล่าวเสียดสีด้วยตระกูลชั้นสูง อุปสัมปันต้องการจะด่า ต้องการจะสบประมาท ต้องการจะทำให้อุปสัมปันเก้อเขิน กล่าวกับอุปสัมปันผู้มีตระกูลชั้นต่ำด้วย วงเล็บคำบ่งถึงตระกูลชั้นสูง คือ กล่าวกับอุปสัมปันตระกูลโกสิยะกับ อุปสัมปันตระกูลภาทวชะ ท่านเป็นคนตระกูลโคตมะ ท่านเป็นคนตระกูลโมคคัลลานะ ท่านเป็นคนตระกูลกัจจยนะ ท่านเป็นคนตระกูล วาเสทะ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆคำพูด อุป สัมปันต้องการจะด่า ต้องการจะสบประมาท ต้องการจะทำให้ อุปสัมปันเก้อเขิน กล่าวคำอุปสัมปันผู้ที่มีตระกูลชั้นสูงด้วย วงเล็บคำบ่งถึง ตระกูลชั้นสูง คือ กล่าวกับอุปสัมปันตระกูลโคตมะ กับ อุปสัมปันตระกูลโมคคัลลานะ กับอุปสัมปันตระกูล กัจจยะ กัจจยนะ กับอุปสัมปันตระกูลวาเสทะ ว่า ท่านเป็นคนตระกูลโคตมะ ท่านเป็นคนตระกูลโมคคัลลานะ ท่านเป็นคนตระกูลกัจจยานะ ท่านเป็นคนตระกูลวาเสทะ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆคำพูด สี่ กล่าวเสียดสีด้วยหน้าที่การงานชั้นต่ำ สิบเก้า อุปสัมปันต้องการจะด่า ต้องการจะสบประมาท ต้องการจะทำให้อุปสัมปันเก้อเขิน กล่าวกับอุปสัมปันที่มีหน้าที่การงานชั้นต่ำด้วย วงเล็บคำบ่งถึงหน้าที่การงานชั้นต่ำ คือ กล่าวกับอุปสัมปันผู้เป็นช่างถากไม้ กับอุปสัมปันที่เป็นคนเทขยะว่า ท่านเป็นช่างถากไม้ ท่านเป็นคนเทขยะ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆคำพูด อุปสัมปันต้องการจะด่า ต้องการจะสบประมาท ต้องการจะทำให้อุปสัมปันเก้อเขิน กล่าวกับอุปสัมปันที่มีหน้าที่การงานชั้นสูงด้วย วงเล็บคำบ่งถึงหน้าที่การงานชั้นต่ำ คือ กล่าวกับอุปสัมปันผู้เป็นชาวนา กับอุปสัมปันผู้เป็นพ่อค้า กับอุปสัมปันผู้เป็นคนเลี้ยงโคว่า ท่านเป็นช่างถากไม้ ท่านเป็นคนเทขยะ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆคำพูด กล่าวเสียดสีด้วยหน้าที่การงานชั้นสูง อุปสัมปันต้องการจะด่า ต้องการจะสบประมาท ต้องการจะทำให้อุปสัมปันเก้อเขิน กล่าวกับอุปสัมปันมีหน้าที่การงานชั้นต่ำด้วย วงเล็บการบ่งถึงหน้าที่การงานชั้นสูง คือ กล่าวกับอุปสัมปันผู้เป็นช่างถากไม้ กับอุปสัมปันผู้เป็นคนเทขยะว่า ท่านเป็นชาวนา ท่านเป็นพ่อค้า ท่านเป็นคนเลี้ยงโค ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆคำพูด อุปสัมปันต้องการจะด่า ต้องการจะสบประมาท ต้องการจะทำให้อุปสัมปันเก้อเขิน กล่าวกับอุปสัมปันที่มีหน้าที่การงานชั้นสูงด้วย วงเล็บคำบ่งถึงหน้าที่การงานชั้นสูง คือ กล่าวกับอุปสัมปันผู้เป็นชาวนา กับอุปสัมปันผู้เป็นพ่อค้า กับอุปสัมปันผู้เป็นคนเลี้ยงโคว่า ท่านเป็นชาวนา ท่านเป็นพ่อค้า ท่านเป็นคนเลี้ยงโค ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆคำพูด ห้า กล่าวเสียดสีด้วย ศิลปวิทยาชั้นต่ำ ยี่สิบ อุปสัมปันต้องการจะด่า ต้องการจะสบประมาท ต้องการจะทำให้อุปสัมปันเก้อเขิน กล่าวกับอุปสัมปันผู้มีศิลปวิทยาชั้นต่ำด้วย วงเล็บการบ่งถึง ศิลปวิทยาชั้นต่ำคือ กล่าวกับอุปสัมปันผู้เป็นช่างจักสาน กับอุปสัมปันผู้เป็นช่างหม้อ กับอุปสัมปันผู้เป็นช่างหูก กับอุปสัมปันผู้เป็นช่างหนัง กับอุปสัมปันผู้เป็นช่าง กล กล ผู้เป็นช่าง กล กลบก กัลบกว่า ท่านเป็นช่างจักสาน ท่านเป็นช่างหม้อ ท่านเป็นช่างหู ท่านเป็นช่างหนัง ท่านเป็นช่าง กัลบก ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆคำพูด อุปสัมปันต้องการจะด่า ต้องการจะสบประมาท ต้องการจะทำให้อุปสัมปันเก้อเขิน กล่าวคำอุปสัมปัน มีวิทยา มีศิลปวิทยาชั้นสูง วงเล็บคำบ่งถึงศิลปวิทยาชั้นต่ำ คือ กล่าวกับอุปสัมปันผู้เป็นช่าง นับ กับอุปสัมปันผู้เป็นนักคำนวณ กับอุปสัมปันผู้เป็นนักเขียนว่า ท่านเป็นช่างจักสาน ท่านเป็นช่างหม้อ ท่านเป็นช่างหุ ท่านเป็นช่างหนัง ท่านเป็นช่าง กลบก ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆคำพูด กล่าวเสียดสีด้วยศิลปวิทยาชั้นสูง อุปสัมปันต้องการจะด่า ต้องการจะสบประมาท ต้องการจะทำให้อุปสัมปันเก้อเขิน กล่าวกับอุปสัมปันมีศิลปวิทยาชั้นต่ำด้วย วงเล็บคำบ่งถึงศิลปวิทยาชั้นสูงคือ กล่าวกับอุปสัมปันผู้เป็นช่างจักสาน กับอุปสัมปันผู้เป็นช่างหม้อ กับอุปสัมปันผู้เป็นช่างหูก กับอุปสัมปันผู้เป็นช่างหนัง กับอุปสัมปันผู้เป็นช่าง กัลบกว่า ท่านเป็นช่างนับ ท่านเป็น ท่านเป็น นักคำนวณ ท่านเป็นนักเขียน ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆคำพูด อุปสัมปันต้องการจะด่า ต้องการจะสบประมาท ต้องการจะทำให้อุปสัมปันเก้อเขิน กล่าวกับอุปสัมปันมี มีศิลปวิทยาชั้นสูงด้วย วงเล็บคำบ่งถึง ศิลปวิทยาชั้นสูงคือ กล่าวกับอุปสัมปันผู้เป็นช่างนับ กับอุปสัมปันผู้เป็นนักคำนวณ กับอุปสัมปันผู้เป็นนักเขียน ว่าท่านเป็นช่างนับ ท่านเป็นนักคำนวณ ท่านเป็นนักเขียน ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆคำพูด หก กล่าวเสียดสีด้วยความเจ็บไข้ ยี่สิบเอ็ด อุปสัมปันต้องการจะด่า ต้องการจะสบประมาท ต้องการจะทำให้อุปสัมปันเก้อเขิน กล่าวกับอุปสัมปันผู้เป็นโรคที่เลวด้วย วงเล็บคำบ่งถึง โรคที่เลว คือ กล่าวกับอุปสัมปันผู้เป็นโรคเรื้อน กับอุปสัมปันผู้เป็นโรคฝี กับอุปสัมปันผู้เป็นโรคกลาก กับอุปสัมปันที่เป็นโรค มองคร่อ กับอุปสัมปันผู้เป็นโรคลมบ้าหมูว่า ท่านเป็นโรคเรื้อน ท่านเป็นโรคฝี ท่านเป็นโรคกลาก ท่านเป็นโรคมองคร่อ ท่านเป็นโรคลมบ้าหมู ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆคำพูด อุปสัมบันต้องการจะด่า ต้องการจะสบประมาท ต้องการจะทำให้อุปสัมปันเก้อเขิน กล่าวกับอุปสัมปันผู้เป็นโรคที่ดีด้วย วงเล็บคำบ่งถึงโรคที่เลวคือ กล่าวกับอุปสัมปันผู้เป็นโรคเบาหวานว่า ท่านเป็นโรคเรื้อน ท่านเป็นโรคฝี ท่านเป็นโรคกลาก ท่านเป็นโรคมองคร่อ ท่านเป็นโรคลมบ้าหมู ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆคำพูด จบลำดับ จบอ่านลำดับที่หนึ่งร้อยสิบเก้า อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สอง พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์สอง ลำดับที่หนึ่งร้อยสิบเก้า คลิป อี พี หนึ่งร้อยสิบเก้า